สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ คดีแตงโมมีจุดโหว่หมอพรทิพย์ชี้คดีแตงโมมีจุดโหว่ จะออกมาอย่างไรขึ้นอยู่กับคนนี้ สืบเนื่องจากกรณีที่นักแสดงสาวแตงโมนิดานั้นเสียชีวิตจากการพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเมื่อคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 ที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ผ่านมาแล้ว 4 เดือน แม้ว่าตอนนี้หลักฐานที่พิสูจน์ออกมาแล้ว ก็ยังไม่พบว่าเป็นการฆาตกรรม ซึ่งล่าสุดนั้นแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาและอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ได้โพสต์ทาง Facebook ส่วนตัว ถึงคดีของแตงโมโดยมีใจความว่า ร่วมเสวนาเพื่อรับฟังความเห็นอัยการในการปรับระบบอำนวยการความยุติธรรมเชิงรุกของสถาบันวิจัย เพื่อพัฒนาการสอบสวนและการดำเนินคดีอาญาของอัยการที่จัดขึ้นที่เชียงใหม่ คดีของแตงโมจะออกมาอย่างไรไม่อาจรู้ได้ อยู่ที่อัยการภาค แม้ทุกฝ่ายจะเห็นตรงกันว่ามีจุดโหว่มากมาย แต่สิ่งที่ส่งผลมายังองค์กรอัยการจากคดีแตงโมทำให้อัยการปฏิรูประบบในองค์กร ที่จะทำให้มากกว่าการตรวจสำนวนและการเปลี่ยนแปลง ซึ่งครั้งนี้นั้นไม่อาจส่งผลต่อคดีแตงโม แต่กำลังจะเป็นความสว่างที่เกิดขึ้น ต้องรอดูก้าวต่อไป และเป็นก้าวที่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ องค์กรความรู้นิติวิทยาศาสตร์ มีความสำคัญและจำเป็นต่อนักกฎหมาย ที่ต้องเข้าใจประโยชน์ เข้าใจข้อจำกัด เข้าใจระบบมาตรฐานสากล มีข้อมูล การวิจัย และพบว่าคดีในประเทศไทยนั้นมีอัตรายกฟ้องสูงถึง 40% สะท้อนความไม่ยุติธรรมต่อเหยื่อและผู้ต้องหา และเล่าสู่กันฟังการปฏิรูประบบยุติธรรม ท่อนต้นนั้นเปรียบเสมือนการเขยื้อนภูเขา อาจจะยากยิ่งนัก แต่ก็ตั้งใจที่จะเดินหน้าได้ ก็จะขยับเขยื้อนได้จนได้ ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ